ค่ะบทวิเคราะห์การเมืองวันนี้ได้วิเคราะห์ถึง จากความตั้งใจที่จะมีการประชุมหารือเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งระหว่างกกต.กับพรรคการเมืองในวันนี้นะคะซึ่งถือว่าตัวแปรสำคัญที่อาจจะทำให้การเลือกตั้งไม่เกิดขึ้นนะคะคอลัมนิสต์ชื่อดังได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ด้วยว่ามีอยู่ด้วยกัน3ประการเดี๋ยวไปลองฟังกันดูค่ะในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์สำนักข่าวหัวเขียว เรื่องเลือกตั้ง 120 วัน วันนี้ประธานกกต.นายศุภชัยสมเจริญ เชิญตัวแทน 64 พรรคการเมือง ประชุมหารือแผนการจัดการเลือกตั้งสสครั้งใหม่ว่าจะเอาอย่างไรกันดี โดยกกต.มีข้อเสนอให้เลือก 3 แนวทาง ข้อกไก่จัดเลือกตั้งเร็วที่สุดภายใน 60 วัน ข้อขอไข่จัดเลือกตั้งระยะปานกลางภายใน 90 วัน ข้อคอควายจัดเลือกตั้งแบบสโลโมชั่นภายใน 120 วัน ที่ประชุมตัวแทนพรรคการเมืองส่วนใหญ่ตกลงเห็นชอบแนวทางใด กกต.จะขอรับไปดำเนินการ สรุปว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่อย่างเร็วที่สุดใน 60 วัน และอย่างช้าที่สุดไม่เกิน 120 วัน แต่อย่าเพิ่งมองโลกสวยเกินไป เพราะอะไรๆยังไม่แน่นอน แม่ลูกจันทร์เชื่อว่าเสียงส่วนใหญ่ในที่ประชุม 64 พรรคการเมือง ต้องการให้กกต.จัดเลือกตั้งใหม่โดยเร็ว หวยล็อกจะออกที่ข้อกอไก่ คือให้กกต.จัดเลือกตั้งใหม่ภายใน 60 วัน หรือไม่เกินสิ้นเดือนมิถุนายน เพื่อให้เปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่ โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ไม่เกินปลายเดือนกรกฎาคม อันหนึ่ง ถ้านับเวลาย้อนหลังตั้งแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภาต้นเดือนธันวาคมจนถึงรัฐบาลใหม่เริ่มทำงานเดือนสิงหาคม ประเทศไทยต้องจมปลักอยู่ในความขัดแย้งยาวนานกว่า 10 เดือน ถามใจคนไทยยังไม่สะใจกันอีกหรือ แม่ลูกจันทร์กราบเรียนตามความสัตย์จริง ยังไม่มั่นใจว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 120 วัน เพราะยังมีตัวแปรสำคัญทำให้การเลือกตั้งไม่เกิดขึ้นอีก 3 ตัว 1. ถ้าหากเกิดเหตุจลาจลวุ่นวายบานปลายเป็นสงครามกลางเมืองกกต.ไม่สามารถจัดเลือกตั้งได้แน่นอน 2. ถ้าหากมีนักเลงดีฉีกรัฐธรรมนูญแช่แข็งระบอบประชาธิปไตยล้มล้างระบอบรัฐสภาก็ไม่จำเป็นต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ให้เมื่อยตุ้มอีก 3. ถึงแม้กกต.จะเดินหน้าจัดเลือกตั้งใหม่ตามกำหนดแต่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ยอมกลับมาลงเลือกตั้งตามระบบรัฐสภาการเลือกตั้งครั้งใหม่ก็จะเดินหน้าได้ไม่สะดวกโยธินเพราะพรรคประชาธิปัตย์บอยคอตเลือกตั้งทีไรต้องเกิดเรื่องใหญ่ทุกทีแม้แต่การเลือกตั้งครั้งล่าสุดซึ่งสำเร็จไปแล้วกว่า 80% มีพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากกว่า 20 ล้านคนยังไม่แคล้วโดนศาลรัฐธรรมนูญน็อก TKO แม่ลูกจันทร์ย้ำว่าแม้พรรคการเมืองทั้ง 60 พรรคจะเดินหน้าเลือกตั้งเพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตยแต่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์บอยคอตเลือกตั้งพรรคเดียวก็มีความเสี่ยงสูงลิ่วที่การเลือกตั้งครั้งใหม่จะถูกล้มกระดาน ด้วยเหตุนี้คำตอบจากพรรคประชาธิปัตย์ว่าจะลงเลือกตั้งหรือไม่จึงเป็นหนึ่งใน3เงื่อนไขสำคัญที่กกต.ต้องพิจารณา แม่ลูกจันทร์เชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์จะตัดสินใจบอยคอตเลือกตั้งไม่มีทางอื่นนอกจากบอยคอตเลือกตั้งสถานเดียวแต่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์เปลี่ยนใจกลับมาเล่นการเมืองในระบบรัฐสภาก็เท่ากับเดินสวนทางม็อบกปปส.ซึ่งประกาศต่อต้านการเลือกตั้งสุดลิ่มทิ่มประตูใครล่ะจะกล้าหือกล้าอือกับลุงกำนัน